มันหมัดหนัก ลักชก กระหม่อมจนตกเวที
ผมลอย
น่าสงสารชีวิตของเจ้ารอยพร้อมด้วยกุหลาบ
ฉันช่วยอะไรเธอสองคนไม่ได้จริงๆ
ไอ้ลอย โทษของมึงมันหนักนะ แต่มึงมีความดีอยู่บ้างเคยช่วยชีวิตกูเอาไว้ โทษตายกูจะเว้นแต่โทษเป็นกูไม่ให้ ฟังคำกู เจ้าตัวไอ้ลอยไปจำคุกตลอดชีวิตตัวเมียกับลูกมันขับไล่ให้พ้นหน้ากูไป
เป็นคำสั่งของพระองค์
ไม่ได้
โมรี
อย่างน้อยมึงกับกูก็เคยเป็นเพื่อนกันว่ะกูให้เวลามึงห้านาทีสั่งเสียกุหลาบเมียมึงซะ
พี่ พี่ลอยฉันทำยังไงอะพี่
กุหลาบ
ห้านาทีแค่นั้นนะมึง
พี่ขอโทษ ชีวิตเมียทั้งชีวิต ยังปกป้องมันไม่ได้เลย ต่อจากนี้ไป พี่คงจะไม่มีโอกาสออกมาโลกภายนอกอีก กุหลาบเจ้าฝั่งพี่ดีนะจ๊ะเจ้าฝั่งพี่นะกุหลาบนะ ถ้าหากว่ากุหลาบคลอดลูกออกมาแล้ว ถ้าหากว่าลูกเป็นผู้หญิง แม่จะตั้งชื่ออะไรก็ได้ แต่ถ้าหากว่าลูกมาเป็นผู้ชาย พี่อยากให้กุหลาบ ตั้งชื่อ เพื่อเป็นอนุสรณ์ของตัวพี่ออกหลงลอย ให้ตั้งชื่อลูกว่า อนุทิน อนุทินนะ ถ้าหากว่ายี่สิบปีครบบวชแล้ว บวชให้เขาด้วยนะแม่
จะพี่ พี่ลอย
เฮ้ยหมดเวลาแล้วจิกหัวไป ขังคุก ไป
มั่นใจช่วยคุณไม่เชื่อ
และแล้วศาลก็นำตัวเจ้ารอยไปจำคุกตลอดชีวิต
อะไรของมึงเนี่ย ไม่ต้องเสือกเลย เร็วจริงๆกุหลาบไอ้เอ็งฟังพี่นะเอ็งกลับไปบ้านนอกก่อนไปหาแม่ที่บ้านนอกนึกถึงลูกที่อยู่ในท้องไอ้ลอยมันยังไม่ตายหรอกมันแค่ติดคุกเดี๋ยวไม่เยี่ยมมันได้ไป
พี่ลอย
เออไม่ต้องห่วง